คลิปนี้ผมจะมาชวนทุกคนรู้จักกับคำว่า Game Based Learning ครับ สวัสดีครับแจ็คกี้นะครับ เป็นนักออกแบบเกมและผู้เชี่ยวชาญด้านเกมศึกษา ในปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครที่อยู่ในวงการของการศึกษาหรือวงการ training เนี่ย เราน่าจะเคยได้ยินคำคำนี้เนาะ คือคำว่า Game Based Learning การเรียนรู้ด้วยเกม การเรียนรู้ผ่าน Gamification อะไรแบบเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งใหม่ฮะ มันเป็นสิ่งที่มีมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ต้องเริ่มต้นจากเกมโดยปกติก่อนเนาะ โดยเกมปกติเนี่ย เป้าหมายของมันคือเพื่อ entertainment ถูกไหมฮะ แน่นอนว่ามันก็จะมีบางกิจกรรมหรือบางวิทยากรเนี่ยที่เราเอาเกม entertainment น่ะไปใช้ในแปลนการสื่อการสอนเราเรียกสิ่งว่าเกมการรู้เลย ซึ่งถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะ มันก็เป็นสามารถเกมการเรียนรู้ได้ เพียงแต่ว่าเป้าหมายการเรียนรู้มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น เพราะว่าอย่าลืมว่าจุดเริ่มต้นของการใช้เกมนี้เนี่ยมันคือเพื่อ entertainment เนาะหรือเพื่อความเพลิดเพลิน Game Based Learning อ่ะจึงเข้ามาช่วยเหลือในจุดนี้ครับ โดยนิยามของ Game Based Learning เลยจริงก็คือการผสมผสานระหว่าง Learning Design และ Game Design เข้าด้วยกัน มันคือการสร้างเกมใหม่ทั้งเกม เพื่อให้เป็นสื่อการเรียนรู้ในการที่ผู้เรียนเข้ามาเรียนรู้เข้าใจทำซ้ำและสามารถต่อยอดได้ โดยจุดประสงค์แรกของเขา หรือจุดเริ่มต้นแรกของเขาเลยเนี่ยคือต้องมาที่ learning ก่อน อยากให้ผู้เรียนได้อะไร ผู้เรียนเป็นใคร แล้วอยากให้วิธีการวัดผลจากสิ่งเนี่ยผู้เรียนจะได้ถึงระดับไหน ผู้เรียนแค่จำได้ หรือผู้เรียนสามารถสังเคราะห์ได้ จุดเริ่มต้นจะมาจากตรงนี้ก่อน แล้วจากนั้นเราเอาสิ่งนี้ไปเปลี่ยนไปเป็นเกม เพื่อสร้างเกมการเรียนรู้ เราไม่ได้หยิบเกมที่มีอยู่แล้วมาใช้เลย เพราะว่าอันนั้นอาจจะไม่ตอบโจทย์ 100%แต่เราเริ่มจาก learning เราสร้างเกมใหม่มาล้อมรอบตัว learning objective สิ่งนี้ เราจะทำ game based learning ต้องเริ่มเลยครับ learning objective ของเราคืออะไร ผู้เรียนคือใคร อยากได้วัดระดับไหน เกม mechanic ไหนที่น่าจะตอบโจทย์ สิ่งที่เราต้องการ และเราจะวัดผล evaluation เด็กหรือผู้เรียนคนนี้ได้อย่างไร